สวัสดีครับ วันนี้จะมา เปิด Collector Booster Box ของ Phyrexia Phyrexia All will be One นะครับ โอเค ก็มาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรนะครับ ชุดนี้ก็เหมือน Collector ปกตินะครับ จะมีทั้งหมด สิบสอง ซองด้วยกัน ซึ่งจะมีการ์ดที่วาดโดยศิลปินชาวญี่ปุ่นนะครับ ก็นำโดยอาจารย์จุนจิอิโต้นะครับ ผู้วาดมังงะสยองขวัญชื่อดังนะครับทำไมมันเหนียวจังเลย ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาค้ากันมานะครับ ว่ามีมีอยู่หลายคนเหมือนกันที่วาดให้กับเซตนี้นะครับ เซตนี้ก็จะเป็นเซตที่เราจะไปหากับ e l e s n o n นะฮะ เป็นไพเตอร์สีขาวนะครับ ซึ่งตัวในชุดนี้ก็ความพิเศษคือจะมีไพเตอร์อีกสี่ตัวที่เคยออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เช่นวอลินเทคในเคียวเฮมนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นใช่จินไหมจินกิกาเซียสนะครับในนี้อาซีเอ่อนีออนนะครับคามิกาวะแล้วก็ตัวสีแดงนะอุราบักนะฮะใน Street of New Capenna แล้วก็มีแล้วก็มาสีดำนะครับชิโอเดตใน Dominaria United แล้วก็ชุดที่แล้วเป็น Battle War จะข้ามไปนะครับ เป็น Praetor เป็นกิ๊กแทนนะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับ Phyrexia All will be One นะครับ ก็ถึงคราวของ e l e s n o n ตัวสุดท้ายนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะแกะดูนะครับว่า Collector Booster มีอะไรพิเศษนะครับ เดี๋ยวซองแรกก็จะช้าๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามาดูว่ามีสล็อตอะไรบ้างนะฮะซองที่หนึ่งนะครับ <coughs> ความเปลี่ยนไปของสล็อต Collector ก็จะเขาจะให้สุ่มตั้งแต่ใบแรกเลยนะครับ คือใบแรกคือเป็นเหมือนเป็น S card เลยนะ เป็น borderless นี่ครับ อ่าไม่ใช่ borderless ด้วยอันนี้อันนี้จะได้เป็น Retro นะฮะเอ้ยน่าจะเป็น Extend นะครับ มิลาดม็อกเกอรี่นะครับ เป็นการ์ดจาก Commander นะครับ แล้วก็ต่อไปก็ตามซอสจะเป็น borderless นะครับ นี่ครับ Capricious Hell Light Hellraiser นะฮะอันนี้เป็น Mythic เลยนะฮะ ไล่หกได้สี่สี่ตัวนี้จะลดเอ่อค่าไล่จะลดลงสามถ้าเกิดเรามี การ์ดใน graveyard เก้าใบขึ้นไปนะครับ แล้วก็ สี่สี่ Flying แล้วก็เมื่อตัวนี้ลงมาในสนามจะ Exile Three card Random ใน graveyard เรานะครับ แล้วก็เลือก Non Creature Non Land card จากในนั้นนะครับ แล้วก็ Copy มานะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ เล่นการ์ด Copy นั้นได้โดยที่ไม่ต้องจ่าย mana cost นะครับ ก็คือได้ใบใบหนึ่ง จะต้องสุ่มก่อนนะว่าจะเป็น non creature non land หรือเปล่านะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นการ์ด เอ่อเขาเรียกว่านี่ครับ Step and Compete นะครับ จะมีวิงวิงเป็น สัญลักษณ์ Phyrexian นะครับ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นแล้วนี่ครับโผล่มาละ มันจะวิงวิงวิงหน่อยเป็นลาย Step and Compete นะครับ ซึ่งสล็อตนี้เขาจะสรุปเขาจะสุ่มมาเลยนะครับ ว่าจะเป็น ตั้งแต่ Common ไปถึง Mythic นะครับ ส่วนอันนี้ได้ Common นะครับ ก็เกลือไปนะครับ เราจะคั่นด้วยการ์ด Common Uncom สองใบครับที่เป็น Borderless นะครับ อ่า <coughs> แล้วก็ต่อด้วยการ์ด Commander นะครับ ซึ่งมาในเวอร์ชันของ Extend นะครับ นี่ก็คือ Contaminant Caster นะครับ จะเป็น การ์ดเกี่ยวกับ Toxic นะครับ ก็จะคล้ายๆกับเอ่อ Infect นะครับ แต่ว่าอันนี้คือจะ deal damage ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะดีลเท่าไหร่ก็จะ โดนแค่หนึ่งนะครับสำหรับอันนี้เป็น Toxic หนึ่งนะครับ ขอให้ตีเข้าก็พอนะครับ ต่อไปจะเป็นการ์ด Extend นะครับ ซึ่งในชุดนี้ Extend ส่วนใหญ่จะเป็น rare นะครับ เพราะว่า การ์ด Mythic เขาจะกลายเป็น Borderless อย่างนี้ไปนะครับ ซึ่งเวลาลุ้นสล็อตนี้ก็ลุ้นแค่ rare อย่างเดียวนะฮะ และสุดท้ายจะเป็น rare foil หรือว่า M นะครับ อ่า rare นะฮะ The Seed Call นะครับซองนี้ก็ เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็จะเอา Common Uncom มาอยู่มาอยู่ท้ายแทนนะครับ แล้วก็จะมี land full art ขั้นนะครับ โอเคหลังจากนี้เราจะไปเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่า เรารู้สล็อตกันแล้วนะครับ โทเค็นก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ โอเคลุ้นกันเลย สล็อตแรกเป็น M นะครับ มีมีพลังด้วยนะครับ กูเป็นมังกรจังเลย อ๋อ เป็นมังกรของ Commander นะครับใน Commander สองใบติดเลยคริสกอเรีย โฟกไทฟอกไทแลนด์นะครับ ไล่เก้านะครับ เป็น M Affinity for Artifact นะครับ คือลดค่าไล่ต่อ Artifact ในสนามของเรา เราก็จะได้ ห้า สี่ Flying Haste เมื่อใบนี้โจมตีเราจะ Exile Top ไฟ เออ Exile Exile ห้าการ์ดใบบนนะครับ ของ Library เรา แล้วก็เราสามารถที่จะเล่น Artifact Spell จากในนั้นได้นะครับ แล้วก็ Artifact ไปนั้นก็จะมีความสามารถคือเป็น Affinity for Artifact ด้วยนะครับ คือลดค่าเลือด Artifact เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปจะเป็นการ์ด Borderless นะครับ เป็นแดงๆอีกแล้วนะฮะซองชุดนี้นี่มันร้อนแรงจริงนะฮะ Slow Bad นะครับ Iron Goblin นะครับ ก็กลับมากลายเป็น Phyrexian ไปแล้วนะครับ Slow Bad แล้วต่อไปจะเป็น Step นะครับ อันนี้ก็เป็นจอคอดีนนะครับ จอคาดีน First Go Warden นะครับ อันนี้เป็น Step and Complete นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่เป็น rare นะฮะ ตัวไหนตอนนี้เขาจะเริ่มมาหาที่แบบไอ้ตรงวิงวิง Step ติดกับไอ้ตรง Rarity พอดีนะฮะ ก็พยายามหา value ให้การ์ดกันไปนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นการ์ดจาก Commander นะครับ Rare Non Shore Master นะครับ แล้วก็การ์ดจากในชุดนะครับ เป็น Borderless เป็น Extend นะฮะ Mercurial Spell Dancer นะครับ แล้วก็ Rare Foil เป็น Rare นะฮะ เลีย E I V I W นะฮะ Bane of Blade Ho นะเป็นการ์ดหลังจากไอเบดโฮตัวสีขาวกลายเป็น Phyrexian นะครับ สภาพก็ตามนี้นะฮะนี่ครับ แล้วก็ Common Com นะครับ สองที่สามกันเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรนะฮะ แต่ว่าได้ M Foil ด้านหน้าไปแล้วหนึ่งใบนะฮะ นี่ครับก็จะเห็นเป็นแบบเหมือนเป็นพวกการ์ด art ญี่ปุ่นนะฮะเรามาดูว่าเป็นใบอะไรละกัน Rare นะครับ มีพลังด้วย Malcator นะครับ Purity Overseer นะครับ เป็น Phyrexian Elephant Wizard นะครับ เป็น rare นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ์ด Borderless นะครับ อ่า Laserverse นะครับ Ticket Fastland นะครับ Reprint นะครับใบนี้ และก็ Necrogen Rot Priest นะครับ อันนี้เป็น Uncom นะฮะ Common สองใบ แล้วก็การ์ดจาก Commander นะครับ เลอเอ่อ Lure of Resistance นะครับ เจอ token have haste นะฮะ แล้วก็ normal creature attack จ่ายแดงใส ถ้าเกิดเราทำ attacking creature ของเราของฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่ของเรา อ๋อ creature ที่ตี opponent นะครับ หรือ Planeswalker ของฝ่ายตรงข้ามจะได้รับพลัง บวกสองบวกหนึ่งบวกสองบวกศูนย์นะครับ คือจ่ายแดงใส่เพื่อปั๊มได้นะครับ ทำไมมาช้ากับใบนี้ก็ไม่รู้นะ เอเทน Black Sun Twilight ก็มาเป็น cycle นะครับ หลังจากชุดก่อนหน้านี้จะเป็น Black เออเป็นพวก Zenith นะครับ และฟอยยังเป็น rare อยู่นะครับ สีดำคารุโมนิก the Rat King นะครับ ราชาหนู Phyrexian นะครับ มี toxic ด้วย แล้วก็แจก toxic ให้ Rat นะครับเด็กหนูก็เอาไปใช้ไล่กันตามอัธยาศัยนะฮะ โอเค ชุดนี้คอม common ไม่ได้เก็บนะครับ ก็เลยไม่ต้องไปสนใจเท่าไหร่ ลืมไปมีฉีกนะฮะชุดนี้สบายหน่อยนะครับ นั่งนั่งเปิดนะ ใบแรกยังเป็น rare อยู่นะครับ สีเขียวเวเนเรียตเอ่อเวเนเลตลอตพีทนะครับ ใบนี้ก็รอดอยู่นะครับใบนี้ combo เยอะมาก และก็ M นะฮะ เป็น Planeswalker อันนี้จะเป็น art แบบอ๋อ Phyrexian นะฮะวาสก้านะครับ เป็นภาษา Phyrexian ก็ถ้าให้บอก <laughs> คือเป็นวาสก้านะครับ แล้วก็จืดค่าไล่ก็เป็นไล่ห้าหรือหกก็ได้นะครับหกถ้าเกิดเราไล่เป็น Phyrexian ก็คือเราต้องจ่ายสอง life แทนนะครับ ซึ่งถ้าเราจ่ายสอง life แทนมันจะไล่แค่ห้าแล้วก็เป็นภาษา complete นะครับ ตรงนี้จะบอกว่าถ้าเกิดเราจ่าย life แทนค่าไล่นะครับ ตรงนี้จะมี loyalty ลงมาลบสองนะครับ ก็คือจะกลายเป็นสี่ loyalty เท่านั้นนะฮะ แล้วก็ท่าแรกจะเป็นเอ่อเราที่เราจะจั่วหนึ่งใบแล้วก็ลอตหนึ่ง life นะครับ แล้วก็ proliferate นะครับ เป็นการบวกพลังบวกลบเป็นท่าบวก loyalty นะครับ ส่วนท่าลบสองจะให้ target creature กลายเป็น treasure นะครับ เหมือนกลายเป็น treasure นะครับ ที่สามารถที่จะ tap ได้ mana ได้นะครับ เหมือนกับสาปเป็นหินนะครับ ส่วนท่า ulti จะถ้าจำไม่ผิดจะทำให้ฝ่ายตรงข้าม poison เป็นเก้าเม็ดเลยนะครับ ไม่ว่าจะห่างกันขนาดไหนนะครับ ก็จะเป็นเก้าไปเลยนะครับ ก็คือเหมือนโดน poison อีกทีตายนะครับ โอเคต่อไป ยังเป็น common อยู่นะครับ อันนี้เป็น Phyrexian Imp นะฮะเป็น common และแล้วก็อ่า common สองใบแล้วก็ลุ้นต่อไปนะครับ อันนี้เป็นการ์ดจาก Commander นะครับ Urtet Remnant of Memnarch นะครับ อันนี้จะเป็น เรียกว่าเป็นเอ่อ Command เอ่อ Commander พิเศษนะครับ ซึ่งจะไม่อยู่ใน Commander นะครับ ไม่อยู่ใน Commander Deck นะครับ นะเผลอไปกดนะมีเสียงเข้ามา ตัวนี้ถ้าปกตินะที่อยู่ใน set booster นะครับจะเป็นขอบปกติอันนี้จะเป็น Mythic นะครับ อันนี้เขา น่าจะพิมพ์ rarity กันผิดนะครับ <coughs> ตัวนี้จะไล่สามได้สองสองนะครับ เมื่อเรา cast Myr Spell ก็คือพวกเผ่าพันธุ์นี้นะครับ จะสร้างหนึ่งหนึ่ง Colorless Myr หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ทุกๆ combat เราจะมาที่จะเราสามารถที่จะ untap Myr ทุกตัวของเราขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็จ่าย ห้า โดเมนนะครับ tap นะครับจะพุชบนหนึ่งบนหนึ่งเคาน์เตอร์ใส่ each Myr ของเราทุกตัวนะครับสามเม็ดนะแล้วก็ สามารถที่จะ activate ได้เฉพาะใน turn เราเท่านั้นนะครับ โอเคใบนี้ก็ถือว่า รอดอยู่นะครับ <coughs> เป็น Mythic แล้วกัน อันนี้ฟิลิจีไซเล็กนะฮะ และก็ฟอยเป็นแร่ เมอร์ลัน Safe House นะครับ เป็น artifact ที่คล้ายๆกับเป็น land ได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะได้มี ability ของ land ทุกอย่างใน graveyard เรานะครับ ไม่แน่ใจว่า tap ได้หรือเปล่านะครับ ต้องลองไปอ่านดูกันก่อน โอเค ก็เมื่อกี้ก็ไปช้าตรงวัสก้านะครับ เพราะว่าต้องมา นั่งจำเทคมันนะ เพราะว่ามาในภาษาพาริเซียน ใบที่หนึ่งเป็นคุโรโมนิก the Rat King อีกแล้วนะครับ อันนี้เป็น Borderless นะครับโอ้ Borderless เป็นงี้ครับ หนูเหมือนหนูสามหัวนะฮะ และใบต่อไป ลุ้นไปเลยแล้วกัน ไม่ต้องดู rarity ไทว่า Jubilant Brawler นะครับ อันนี้ก็เป็น หนึ่งในผู้รอดนะครับ แต่ว่า art นี้เขาจะเป็น What If นะครับว่า ถ้าเกิดโดนพาริเซียนจับไป complete จะเป็นยังไงนะฮะ ถ้าตามในเรื่องตรงนี้ยังรอดอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเป็นอะไรหรือเปล่า ต่อไป อ่า นี้น่าจะเป็น rare ขึ้นไปนะครับ มาดูใบอะไร เป็น complete rare ขึ้นไป อาจจะเป็น M ก็ได้นะครับ ขาวเขียว เมลิล่านะครับ The Living Curl นะครับ เคียว ก็มาจาก Original นะฮะ Skull Mirrodin ช่วงนั้นนะครับ เป็นตัวละครที่มีภูมินะฮะว่าเราจะไม่ติดเชื้อ Phyrexian นะฮะไม่ติดเชื้อ infect อะไรประมาณนี้ ต่อไป Commander นะครับ Clever Concealment นะครับ ใบนี้ก็การ์ดหนีนะครับ ก็ทุกตัวเออเราเลือกการ์ด Non-Land Permanent Fetch เอาได้นะครับ เอาไว้หนีกว่าหรืออะไรก็ตามตามแต่นะครับสำหรับใบนี้ ต่อไป เอส เท็น จะเป็น Enclosing Mycosynth นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลทุกอย่างเป็น Artifact นะครับ ส่วน rare foil ก็เป็น rare นะฮะ Scale Hive นะครับ เป็นรังรังน้องเห็บนะครับ ถือว่ามีความคล้ายคลึงกับพวก Bitter Blossom อะไรพวกนั้นนะ โอเคซองสุดท้ายของแถวแรกนะครับ ยังไม่เจอ Incomplete นะฮะไปที่หนึ่งก่อนละกันนะครับ เป็นลุ้นไปเลย เออ land นะฮะอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ Monumental Facade นะครับ Glissa Sunslayer นะครับ มี common นะครับ Furna Furnace Punisher นะครับ เป็นแค่ uncom นะฮะ และก็การ์ดจาก Commander นะครับ Ixhel Scion of Atraxa นะครับ ไม่แน่ใจว่าใบนี้เป็นใบหน้า precon นะ น่าจะเป็นใบหน้า precon ของ Deck Corrupting นะครับ Corrupting สีดำ Phyrexian Arena นะครับ Reprint นะฮะ Land นะครับ The Monumental Facade นะครับ เหมือนเพิ่งได้เมื่อกี้เลย โอเค แถวที่สองนะครับ แถวแรกก็จัดการ์ด Complete ไปนะครับ สองใบที่เป็น rare ขึ้นไปนะ ดูว่าหนึ่งหนึ่งบล็อกจะมีกี่ใบ อ่า น่าจะเป็น Planeswalker สีดำนะฮะวาสก้านะฮะ โอเค วาสก้าภาษา Phyrexian นะครับ กีได้ฟอยกับธรรมดามาพร้อมกันนะฮะ ในบล็อกเดียว ตามนี้เลย เมื่อกี้ก็อ่านไปแล้วนะ ขอไม่อ่านซ้ำแล้วกัน ต่อไปเป็นเกตนะครับ เกรด ทาน of Contact นะครับ แล้วก็จบที่อะไรเนี่ยเอื้อ Phyrexian Obliterator แบบ Complete นะครับ ที่เอื้อก็คือไม่ได้เก็บนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการ reprint นะครับไล่สักไล่สีดำได้ห้าห้า Pyrexia Terror นะครับ Trample แล้วก็เมื่อใบนี้โดน damage นะครับ เจ้าของซอสที่มาทำ damage ใส่ตัวนี้จะต้อง sac ตามจำนวน damage ที่มานะครับ โอเค จัดไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ complete สามใบแล้วนะครับ ที่เป็น rare ขึ้นไป เกต summon นะครับ เอื้อมโนมาอีกแล้วนะฮะ ปั๊มน้ำมันนะฮะ สีเขียว Conduit of Worlds และก็ Land Phyrexian นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเร็วแล้ว เพราะว่า การ์ด complete น่าจะมาตามโควต้าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อาจจะได้เกินนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะโชคดีหรือเปล่านะครับ ใบที่หนึ่งเป็นสีขาวนะครับ White Sun มากับไคโตะนะครับ Dancing Shadow เวอร์ชัน What If ถ้าเป็น Phyrexian นะครับ Quicksilver Fisher นะครับ สีฟ้า Mirage Mockery และก็สีขาวนะครับ Scale Hive นะครับ ใบที่สองหรือเปล่า และก็ Tablet of Completion นะครับ เลเวล ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ใบแรกนะครับ Archfiend of the Doors นะครับ มากับ เวนเซอร์นะฮะ และก็ เมียคอนเวิร์ตนะครับ เอามากับเมียคอนเวิร์ต และก็ commander เป็น Artifact Glimmer Lane เอ็กอ่าเอ็กเทนเป็นกินซันนะครับ มาแล้วครับ และฟอย อีเลสนอนนะครับ Mother of Machine เนี่ยแม่มานะฮะ ลายห้าได้สี่เจ็ด Vigilant Praetor Phyrexian นะครับ แล้วก็จะว่าถ้าเกิดเอ่อ permanent ทิกลงมาในสนามแล้วทำให้ trigger ability นะครับ ของ permanent you control trigger นะครับ แล้วก็จะเบิ้ล trigger ไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ permanent ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ที่ลงมาในสนามจะไม่มีการ trigger นะครับ ก็คือความสามารถ Come into play ไม่มีผลนะฮะ มากับ ภาษา Phyrexian Plane นะครับ โอเค ขากล้องมีปัญหานิดหน่อยแล้วก็แบตหมดนะครับ ก็เลย ค้างไปนิดหน่อยนะครับ เรามาลุ้นกันต่อละกัน ก็เดี๋ยวจะทำให้เสร็จเร็วๆนะฮะ โอเค ซองที่สิบนะครับ ใบที่หนึ่งเป็น ไคโตะ Dancing Shadow นะครับ อันนี้มาเป็น rare นะครับ เป็นผู้อยู่รอดนะฮะ ใครที่ไม่ได้กันไม่ได้เป็น complete ไม่โดนเป็น Phyrexian ก็จะกลายเป็น rare นะครับ เป็น Rarity เป็น rare แทนนะครับ แล้วก็ต่อไป Glass นะครับ Unstoppable Juggernaut นะครับ และก็ Saw Base Camp ก็ common uncom สองใบ ก็ Commander นะครับ สีดำ Phyresis Outbreak นะครับ และก็ The Seed Core ฟอยเป็น Artifact นะครับ Dragon Wing Glider ก็ Iceland นะครับ โอเค เมื่อกี้ระหว่างที่จอดับก็ ไปรื้อ M ออกมาจากกองนี้นะครับ ก็เพิ่มได้อีก สอง M นะฮะ ซองที่สิบเอ็ดนะครับ ไม่รู้จะเหลืออะไรหรือเปล่า ใบที่หนึ่ง Dragon Wing Glider นะครับ Scale นะครับ Defector Mite และก็อุลบัก Announcer นะครับ Commander เป็น Artifact นะครับ Luck Artillery บูซัน Twilight นะครับ และก็จบที่ ฟ้าแดง โอวิก้า Enigma Goliath นะครับ แล้วก็ เพนเอ่อ Phyrexian นะครับไออาร์ฟอเรส และก็มาถึงซองสุดท้ายจะมี M เพิ่มหรือเปล่านะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด แปด M ไปแล้วนะ ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะฮะ แต่ว่าในนี้ตัวมันจะมี สามใบเป็น Commander นะครับ อันนี้เป็น Artifact นะฮะ Tangle Weave Armor นะครับ เป็นการ์ดจาก Commander นะครับ เท่ากับบล็อกนี้มีการ์ด Commander Foil ในสล็อตแรกทั้งหมด สาม ใบเลยกัน สาม ใบทีเดียวนะครับ เลยกันอะไร Atraxa นะครับ Grand Unifier นะครับ เป็น M ใบที่ เก้า นะครับ ก็มีทุกสียกเว้นสีแดง ก็คือไล่ เจ็ด แล้วก็ทุกสียกเว้นสีแดงนะครับ Phyrexian Angel Legendary Creature Atraxa ไล่เจ็ดได้ เจ็ด เจ็ด Flying Vigilance Deathtouch Lifelink นะครับ แล้วก็เมื่อตรงนี้ลงมาในสนาม เราจะเปิดโชว์แปะโชว์สิบใบของ library เรานะครับ แล้วก็ ในแต่ละ type เราจะเลือกเอาขึ้นมือได้นะครับ ก็โชว์เราขึ้นมือที่เหลือไว้ใต้กอง ซึ่งในเวอร์ชันปกตินะครับ ใบนี้เขาจะมีเหมือน spoil type ใหม่มานะครับ เป็นเหมือนกับตอน Tarmogoyf นะครับ ไม่รู้ถูกหรือเปล่าแต่ผมว่าเห็น มี type เป็น battle อันหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับ ก็รอดูในอนาคตนะฮะ อาจจะเหมือน Tarmogoyf เมื่อสมัยก่อนที่ ในตอนนั้นยังไม่มี Planeswalker นะครับ แล้วเขาเขียนว่า พลังตามการ์ดคิดการ์ด type ในสุสานนะครับ แล้วก็มีเขียนว่า Planeswalker ไปด้วยนะครับ อันนี้ก็มันเขียน battle ไว้อันหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่า พิมพ์ผิดหรือว่าอะไรนะ โอเค อ่า นี่ก็มี เรียกว่าอะไร complete นะครับ อีกใบหนึ่งใบที่สี่นะครับ มีเกินโควต้าใบหนึ่งนะ สีดำด้วย ดูว่าเป็นใบอะไร อ่า ฟ้าดำนะฮะ เป็นเวนเซอร์นะครับ ก็ยังเป็น rare อยู่นะครับ คือได้สาม rare กับ หนึ่ง M นะครับสำหรับบล็อกนี้ สำหรับการ์ด complete step and complete นะครับ ต่อไป Commander นะครับ สีเขียว Golet Hatchery อันนี้เป็นการ์ดจาก Jump Start นะครับ และก็ Artifact Solid Jailer นะครับ และใบสุดท้าย rare foil สีเขียวนะครับ ต้องไล่หนึ่งเท่านั้นนะครับ โอ้โห Green Sun นะครับ โอเค น่าจะจบแล้วนะสำหรับการเปิดบล็อก Collector สำหรับ ชุด Phyrexia All will be One นะฮะ ก็ได้ตามนี้เลยนะครับ โอ้โห กล้องไหลนะฮะ อันนึง ก็คือลองตัด นี้ลองปรับเป็นขากล้องแทนนะครับ แต่ก่อนจะเป็น เอาตู้กระจกชั้นๆมาวางนะ เป็นแนวตั้งไปเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบเฉียง สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็หลังจากนี้ เนื่องจากใช้ไม่หมดนะครับ เพราะว่า ในแต่ละ pre-release ช่วงนี้เขาจะมีโค้ดให้นะครับ ซึ่งจะใช้แค่โค้ดเดียวนะครับ แล้วก็ ในแต่ละ ไอ ดี ใช้ได้แค่โค้ดเดียวดังนั้นที่เหลือเราก็จะมาแจกกันนะครับ ก็ใครแคปไปใช้เล่นก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับสำหรับโค้ด Arena Phyrexia All will be One นะครับ อันนี้โค้ดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็โค้ดที่สองนะฮะ โค้ดที่สาม และก็โค้ดที่สี่นะครับ โอเค ก็แจกโค้ดไม่มากไม่มายนะครับ คือเป็นโค้ดที่ใช้ไม่ถึงนะครับ เพราะว่ามันใช้ได้แค่ ไอ ดี ละหนึ่งโค้ดเท่านั้นนะฮะ โอเค แจกโค้ดเรียบร้อย แล้วก็เปิดซองให้ดูกันเรียบร้อยนะครับ ว่า collector หนึ่งได้อะไรบ้างนะฮะ นี่ก็ได้ประมาณนี้เลย ทั้งหมดประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า เอ็ม นะฮะ แล้วก็อีกปึกหนึ่งเป็นแรนะฮะ แรทั่วไปนะ มาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับ ก็ดูตามคลิปไปเลยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เย้